สวัสดีครับเพื่อนๆชาวจิ้งจอกสยามนะครับ วันนี้ก็พามาชมเสื้อนะครับ เสื้อเหย้าและเสื้อเยือนนะครับ ประจำฤดูกาลใหม่ล่าสุดนะครับของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เคยรีวิวกันไปแล้วนะครับ เสื้อเหย้าของฤดูกาลนี้นะครับ ก็จะเป็นเสื้อหน้าอกเป็น King Power นะครับ เสื้อของ Adidas นะครับ ราคาหน้าบัตร สองแปดห้าศูนย์ นะครับ สามารถใช้บัตรส่วนลด King Power นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆได้นะครับ ตรงแขนจะเป็นเบียร์ไส้ง่อนนะครับ แล้วก็เป็นคลิปขาวด้านบนนะครับ ด้านด้านหลังจะเป็นพื้นโล่งๆนะครับ มีแถบสีทองนะครับ แล้วก็ระบายอากาศอยู่ด้านข้างนะครับ <coughs> มีหัวจิ้งจอกนะครับ อยู่ตรงปกเสื้อนะครับ ลวดลายนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นคลิปขาวนะครับ คอเป็นคอตรงคล้ายๆ วี นะครับ ถ้าสังเกตนะครับก็จะเห็นนะครับ ลายน้ำหัวจิ้งจอกนะครับ อยู่บนพื้นนะครับ ของด้านหน้านะครับ เห็นลายน้ำหัวจิ้งจอกไหมครับ ต้องดูกับด้านที่สะท้อนแสงนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่เห็นนะครับ ก็จะเป็นลายน้ำนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นลายน้ำจิ้งจอกลงมานะครับ ถ้าไม่มองดีๆก็จะไม่เห็นนะครับ ก็จะมีอยู่หลายหัวเลยนะครับ จนถึงด้านล่างเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นลายนะครับ ต้องสะท้อนกับแสงนะครับ ก็จะเห็นเป็นลายนะครับ เห็นเป็นลายจิ้งจอกนะครับ ก็จะเห็นเป็นลายจิ้งจอกขึ้นมานะครับ เมื่อให้มุมตกกระทบกับแสงนะครับ ที่ได้จังหวะพอดีนะครับ ก็จะเห็นเป็นหัวจิ้งจอกต่างๆขึ้นมานะครับ หลายหัวเลยนะฮะ ถ้าไม่สะท้อนดีๆก็จะไม่เห็นนะครับ เหมือนกับลายน้ำในแบงค์ในธนบัตรนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นหัวไหม ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ ว่าเสื้อท่านของแท้หรือเปล่านะครับ มีลายน้ำหัวจิ้งจอกในคลิปด้านข้างของเสื้อหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นของแท้ต้องมีลายน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าเสื้อเรียบๆนะครับ ครับ การสังเกตลายน้ำนะครับ สังเกตได้ไม่ยากนะครับ เก็บภาพมุมสะท้อนของแสงมาให้ดูนะครับ มองเผินๆก็จะไม่เห็นนะครับ เสื้อเยือนนะครับ จะเป็นเสื้อลายคล้ายๆ มีสายสะพายนางงามนะครับ เสื้อนี้จะเป็น เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจนะครับ มาจากเสื้อ Third นะครับของปี สองพันสิบ นะครับ เสื้อ Third ของปี สองพันสิบ นะครับ จะเป็นลายนี้เป๊ะเลยนะครับ แต่ต่างตรงตรงกลางจะเป็นแบรนด์เอ่ออะไรนะ แบรนด์เหมือนตัวเนี้ยเหมือนเบอร์ด้านะครับ อันนี้คือเสื้อเยือนปีเอ่อสองเสื้อ Third อันนี้โทษครับ อันนี้คือเสื้อเยือนปี สองพันสิบ นะครับ เสื้อเยือนปี สองพันสิบ อันนี้จะเป็นลายของเสื้อ Third ปี สองพันสิบ นะครับ แต่เปลี่ยน เบอร์ด้าเป็น Adidas นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอกลมนะครับ เป็นตอนนั้นจะเป็นคอ V ตัวปี สองพันสิบ จะเป็นคอ V นะครับ แล้วก็โลโก้จะเป็นตัว K ตัว K แล้วเขียนว่า King Power นะครับ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นโลโก้แบบนี้ K King Power อย่างนี้นะฮะ แต่ว่าลายเนี่ยคือลายนี้เลยนะครับ อันนี้คือลายเสื้อ Third ปี สองพันสิบ นะครับ แต่เขาเอามาทำเป็นเสื้อเยือนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เปลี่ยนจากเบอร์ด้าเป็น Adidas นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากคอคอ V เป็นคอกลม โลโก้ก็จากตัว K นะครับ K King Power จะเป็นเป็นโลโก้ปกติของ King Power ปัจจุบันนะครับ ด้านหลังนะครับ เรามาดูเสื้อ Third ของปีนี้บ้างนะครับ เสื้อ Third ปีนี้เพิ่งใส่นัดก่อนนะครับ ไม่แน่ใจนัดอะไรนะ แบ็กเบิร์นหรือเปล่า ไม่แน่ใจที่ที่ถล่มแบ็กเบิร์นไป สี่หนึ่ง นะครับ ใส่เสื้อตัวนี้นะครับ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อ Third สีส้มนะครับ ลายขีดสีดำนะครับ ราคาก็เท่ากันนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สองแปดห้าศูนย์ นะครับ เป็น Adidas นะครับ นะฮะ ส่วนคำว่าเบียร์ไส้งอนอยู่ด้านข้างนะครับ อยู่ด้านด้านด้าน เออเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ด้านข้างนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีขีดดำตรงจักรแลนะครับอ๋อเดี๋ยวนะ โอเค ถูกละนะครับ ขีดดำ ข้างล่างมีฐานดำนะครับโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นจิ้งจอกแวบๆนะครับ อืม มีโลโก้ แอล ซี เอฟ ซี ครับ ก็จะเป็นเสื้อ Third นะครับ เสื้อ Third ของ Leicester City นะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ซื้อเสื้อเยือนไปนะครับ ปีนี้ซื้อเสื้อเยือน ลายสายสะพายไปนะครับ กับ เสื้อเรโทรนะครับ ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับ ไว้แล้วจะทำรีวิวเร็วๆนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็มาซื้อได้นะครับ ที่ King Power รางน้ำเช่นเคยนะครับ นะครับ จะเป็นเสื้อเหย้า Leicester City สองพันยี่สิบสาม นะครับ เห็นลายชัดไหมครับ นะครับ คือลายน้ำนะครับ ที่อยู่บนเสื้อนะครับ ลายน้ำที่อยู่บนเสื้อนะฮะ ลายน้ำก็จะมีถึงแขนเลยนะฮะ แขน ครับ มาดูดีๆนะฮะ ก็จะเห็นลายนะครับ ถ้ามองเผินๆก็จะไม่เห็นลายนะครับ ก็สนใจก็มาซื้อหากันได้นะครับ หรือจะสั่งใน King Power ออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนเสื้อเก่าที่ยังเหลืออยู่ก็จะเหลือเป็นไซส์เล็กนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับไซส์ M นะครับไซส์ M ไซส์ L นะครับอันนี้คือเสื้อเสื้อเยือนเอ่อเสื้อเยือนปีที่แล้วนะครับเสื้อเยือนปี สองศูนย์สอง สองศูนย์สองสอง ถึง สองศูนย์สองสาม นะครับปีตกชั้นนะครับเสื้อเหย้าหมดแล้วนะครับเหลือเสื้อเยือนแล้วก็เสื้อ Third นะครับ ส่วนตัวแล้ว ส่วนตัวแล้วจริงๆกะจะซื้อตัวนี้นะครับกะซื้อเสื้อเยือนตัวนี้ แต่ว่าซื้อไม่ทันนะครับเพราะว่าไซส์มันหมดไซส์ L มันหมดนะครับก็เลยได้แค่ ได้แค่ดูนะครับอันนี้ก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกเสื้อโกนะครับเสื้อโกยังพอมีเหลือบ้างนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ